ได้ยังไงกินได้หรือไม่ได้นะครับวิธีการดูแลนะครับทำยังไงได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในพี่ขอถามก่อนว่ามีใครรู้จักเห็ดก่อนไหมครับเห็ดรู้จักเห็ดไหมว่าเห็ดคืออะไร รู้จักไหม มีใครชอบกินเห็ดไหมครับ อ่า อ่าไม่ชอบนะครับสายหน้าเลยนะครับเห็ดก็คือเชื้อเห็ดที่รับประทานไม่ได้นะครับมีใครรู้จักไหมหน้าตาเป็นยังไง อ่าอาจจะยังไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับด้านหน้าที่หน้าจอนะครับตัวนี้ก็คือเห็ดที่รับประทานไม่ได้นั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับมีสีสันฉูดฉาดนะครับมีกลิ่นเหม็นนะครับที่ปุ่มโป๊กที่หมวกนะครับจะมีปุ่มโป๊กนะครับตัวนี้ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า จะเป็นเห็ดพิษที่รับประทานไม่ได้นะครับถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น อ่าเสียชีวิตได้นะครับตัวนี้อ้วกอาเจียนท้องเสียนะครับเข้าโรงพยาบาลนะครับขั้นรุนแรงก็เสียชีวิตได้นะครับแล้วก็เห็ดที่รับประทานได้มีชื่อว่าอะไรกันบ้างรู้จักไหม รู้จักไหมครับ รู้จักไหมเอ่ย อ่าอาจจะเคยเห็นนะครับแต่ไม่รู้จักชื่อด้วยกันนะครับมีเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดหูหนูนะครับเรารู้จักกันไหมครับ เห็ดเข็มทองรู้จักไหม ไปเดินเซเว่นไหมครับไปเดินเซเว่นไหม เจออะไรบ้างในเซเว่นเราเจออะไรบ้างเอ่ยในเซเว่น ไม่เจออะไรเลยนะครับอ่าก็มีเห็ดออรินจิเห็ดที่อรุณฟาร์มกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงมีชนิดไหนบ้างนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเห็ดฟางอรุณฟาร์มนะครับมีอยู่ห้าชนิดด้วยกันนะครับเริ่ม
ดูนะคะดูดีๆที่บอกให้จับตาดูนะคะ
อ่า เอากว้างลงข้างล่างนะครับดึงถุงให้แน่นนะครับดึงถุงให้แน่นแล้วก็ใส่ฝาได้เลยนะครับ
เอาล่ะ
เสร็จแล้วนะครับหนึ่งก้อนยากไหม
ยากไหมคะ ไม่ยากไหนใครทำได้ยกมือ
ยากไหมเอ่ย อ่า
ใครทำได้ใครทำได้นี่เนี่ยตัวแทนของ
ไว้แนวนอนนะครับแนวนอนไว้ในร่มนะครับไม่โดนแสงแดดมีความเย็นมีความชื้นนะครับลดน้ำสามที่หลังก้อนนะครับสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับถ้าเราไม่มีเวลานำผ้าชุบน้ำนะครับมาปิดที่หลังก้อนได้เหมือนกันนะครับ หลังจากเปิดดอกแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เห็ดเราจะเริ่มออกดอกให้เก็บเกี่ยวนะครับหนึ่งก้อนนะครับอายุจะอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือนนะครับจะได้ทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ช่อด้วยกันนะครับ วิธีการเก็บดอกเห็ดนะครับวิธีการเก็บนะครับเราจะเอามือนะครับจับที่โคนนะครับเอามือจับที่โคนนะครับแล้วก็โยกซ้ายขวาเบาๆนะครับถ้ารู้สึกว่าหลวมแล้วนะครับให้ดึงออกได้เลยนะครับให้ดึงออกได้เลยถ้ามีรากอยู่นะครับถ้ามีรากอยู่เราก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดที่ด้ามช้อนเหมือนเดิมนะครับเขี่ยรากออกให้หมดนะครับแล้วก็วางไว้แนวนอนเหมือนเดิมนะครับรดน้ำตามเวลาใช่ครับ จะเก็บได้อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ดอกด้วยกัน ขึ้นมาใหม่
อ่าเสร็จแล้วค่ะ ใครเป็นคนที่สองแล้วผู้หญิงใครคนที่สองแล้ว
ไปล้างมือไหมมือล้างไหม
เดี๋ยวก้อนนี้นะคะเด็กๆจะได้กลับบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
เรียนอะไรคะ อนุบาลพัตรีรมยาค่ะ
อ่า มีชั้นอะไรบ้างคะ อนุบาลหนึ่งมาไหมคะ ก็จะมีชั้นอนุบาลหนึ่งสองสามนะคะ ก็สวัสดีค่ะที่อรุณฟาร์มวิลเลจนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้นี้เราไปทำอะไรกันมาเอ่ย ไปปลูกเห็ดไปสถานีที่หนึ่งจะเป็นสถานีเพาะต้นอ่อนเนาะ เด็กๆรู้จักต้นอ่อนกันไหม อ่า เด็กๆทานผักกันไหมคะ ทานผักกันไหมลูก ใครทานผักขอเสียงหน่อย ทานไหม เย้ ทานเนาะ อ่อนและจะเป็นต้นกล้าที่พร้อมเจริญเต็มวัยนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่หนึ่งจะบอกว่าตัวต้นอ่อนเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าต้นที่โตเต็มวัยตั้ง สี่สิบ เท่าเลยนะ อย่างผักบุ้งเราจะให้วิตามิน เอ วิตามิน เอ เนี่ยจะบำรุงสายตา ส่วนต้นอ่อนทานตะวันจะมีโปรตีนมาก จะไปบำรุงกล้ามเนื้อเสริมสร้างสร้างมวลกล้ามเนื้อของเด็กๆเนาะ ส่วนข้าวสาลีอย่างที่แจ้งก็คือจะให้น้องแมวทาน แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่อย่างพี่เนี่ยก็จะกินเป็นคั้นสดนะคะ อ่า เสร็จแล้วพี่ก็จะ บอกว่าวันนี้มีค่ะ อ่า คนสวย กุ๊กกุ๊ก ว่าน้องเก่งไม่สบาย ใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อ เด็กๆ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ สีดำคือ เมล็ดทานตะวันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งบอกก่อน สีน้ำตาลคือผักบุ้ง สีเหลืองคือข้าวสาลีนะคะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะมาทวนกัน วันนี้เด็กๆอ่ะจะได้ชุดปลูกกลับไปคนละหนึ่งชุดนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดสีดำ
อะไรคะไม่ได้สีดำ อะไรนะคะ
เก่งมาก
อ่า แถวว่า
ครูครูหวานครูหวานจับมือเออครูติ๊กดีกว่าหัวหน้าห้องฝ่ายหญิง ชายหญิงแยกออกนะลูก ไหนให้ request ค่ะ พิมพาวร้องเพลงอะไรกันดี ร้องเพลงอะไรกันดีจ๊ะ ใครหนอ โอ้โห หลับเลยวูบเลย วูบเลยนะพิมพาวนะ ใครหนอเนี่ยอ่ะ อ่าใครดีคุณ คุณอยากร้องเพลงอะไร ตอนนี้อย่าคุยกับหนู แบตหนูเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณ คุณอยากร้องเพลงอะไรคุณทิกเกอร์ อ่ะเรียกเพลงปลุกปลุกสติอหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะคะ ได้ความสุขสนุกไปด้วยกลับไปนะคะ แล้วก็วันนี้หากผิดพลาดประการใด มีสิ่งใดที่ต้องแก้ไขผอยินดีรับฟังและปรับแก้ในคราวต่อไปขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ